ดวงชะตาลัคนากรกฎ ในเดือนนี้จะเป็นอย่างไร เรื่องงานในเดือนนี้ จะเป็นเดือนที่แก้ไขงานเก่า งานค้างคา หรือที่ยังปิดงานไม่ได้ ในเดือนนี้จะทำสำเร็จ งานจะดีขึ้น มีความมั่นคงมากขึ้น จะได้รับการช่วยเหลือจากบริวาร หรือคนในครอบครัว หรือคนข้างกายของลัคนากรกฎเป็นอย่างดี ทำให้การงานราบรื่นไม่ติดขัด หรือบางท่านจะมีปัญหาในเรื่องงาน หรือมีความเดือดร้อนจากคนรอบข้างบริวาร นำปัญหาเข้ามาให้ หรือคนนอกนำเรื่องหนักอกหนักใจมาให้ ลัคนากรกฎก็จะได้คนในครอบครัวหรือคู่ครองเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาตรงนี้ด้วย แต่ในเดือนนี้ก็ต้องระวัง ในเรื่องการสื่อสาร ในการพูดคุยกับคนในที่ทำงาน หรือในธุรกิจ อาจจะมีการสื่อสารที่ผิดพลาด ทำให้เข้าใจผิดกันได้ครับ สำหรับบางท่านที่เคยไปบนบาน ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ ในเรื่องงานหรือเกี่ยวกับที่ดิน เกี่ยวกับเรื่องความรัก ก็อย่าลืมไปแก้บนด้วยนะครับ เรื่องการเงินในเดือนนี้จะมีเงินเข้ามาในเรื่องการเจรจาสามารถปิดการขายได้ หรือจะไปติดต่อธุรกิจก็จะสำเร็จ จะได้คนแนะนำหรือมีคนมาชี้ช่องทางในการหารายได้เสริม จะได้เดินทางไกล ไปติดต่อเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง แต่ก็จะมีเหตุให้การเงินติดขัดอยู่บ้าง แต่ก็ผ่านเดือนนี้ไปได้ครับ โดยอาจจะเสียเงินเสียทองเป็นค่าเดินทาง หรือเป็นค่ายาในการรักษา ในเดือนนี้มีเหตุให้เจ็บป่วยอีกด้วย และให้ระวังจะเสียเงินเสียทองไม่ใช่เหตุ อาจจะถูกขโมย ถูกฉ้อโกง ถูกหลอกลวง เสียของรักได้ครับ และให้ระวังเรื่องของคำพูด อาจนำพาให้ลัคนากรกฎเสียเงินแบบไม่รู้ตัวด้วยครับ เรื่องความรักในเดือนนี้ สำหรับคนมีคู่ ลัคนากรกฎจะมีเรื่องให้กังวลใจกับคู่ครองของลัคนากรกฎอยู่บ้าง อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการงาน เรื่องของสุขภาพ จะมีเรื่องให้เจ็บป่วย เข้าโรงพยาบาล หรืออุบัติเหตุ แต่ในเรื่องของความรัก ยังเข้าอกเข้าใจกันดีครับ แนะนำให้คู่ครองของลัคนากรกฎ ไปกราบไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้าน ที่พักอาศัยด้วยนะครับ หรือวิญญาณบางอย่าง ติดตามอยู่อย่าลืมไปทำบุญให้เขาด้วย จะได้ไม่ทำให้เกิดผลกระทบต่อความรักครับ สำหรับคนโสดในเดือนนี้ จะได้เจอคนที่ถูกใจ หรือมีคนเข้ามาจีบ อาจจะเป็นคนที่ทำงานเดียวกัน หรือคนที่อยู่ในละแวกที่อยู่พักอาศัยครับ สุขภาพในเดือนนี้ให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับระบบสายตา ปวดเมื่อยตามตัว ปวดข้อปวดเอ็นต่างๆ จะมีเหตุให้เสียเงิน เสียเป็นค่ายา ค่าโรงพยาบาลอีกด้วยครับ แนะนำให้ทำบุญปล่อยปลาหน้าเขียง อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร จะช่วยตรงนี้ได้ครับ ไพ่ต้องการเตือนอะไรบ้าง ในเดือนนี้ให้ระวังเกี่ยวกับคำพูด การสื่อสารกับคนรอบข้าง อาจจะทำให้เกิดปัญหาเข้ามา รวมถึงจะมีคนแอบอิจฉาลัคนากรกฎอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรัก แต่เรื่องพวกนี้จะทำอะไรลัคนากรกฎไม่ได้ รวมถึงเรื่องไม่ดีต่างๆ ทั้งก่อนหน้านี้ก็จะจบลงด้วยดีในเดือนนี้ เป็นเดือนที่มีความสำเร็จอยู่ รวมถึงการแก้ไขปัญหาต่างๆ ก็จะดีขึ้นด้วย และหาทางออกได้ครับ อยากแนะนำให้ลัคนากรกฎเน้นการสวดมนต์ทุกวัน แล้วชีวิตหลังจากนี้จะเกิดปาฏิหาริย์กับชีวิตครับ แล้วก็อย่าลืมอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร อุทิศให้กับเจ้าที่เจ้าทาง กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรากราบไหว้ด้วยครับ ก็ขอบารมีพ่อปู่พระประแดง อวยพรให้ลัคนากรกฎทุกท่าน ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรค ให้โชคดีมีชัย มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาครับ